มีผลวิจัยจากอเมริกาและจีนพบว่าผู้ป่วยที่มีอาการตาแดงอาจเป็นจาก covid19 ได้ค่ะ อย่างที่ทุกคนได้รับทราบกันนะคะ โรคนี้อาการแสดงที่พบส่วนใหญ่เป็นอาการทางระบบทางเดินหายใจ บางคนอาจจะมาด้วยอาการไข้ต่ำๆ ไอ เจ็บคอ หรือถ้ามีอาการรุนแรงอาจจะมีอาการหอบเหนื่อยได้ค่ะ จากผลวิจัยจากประเทศจีนพบว่า หนึ่ง ในผู้ป่วย สามสิบ คนมีอาการตาแดง และอีก ยี่สิบเก้า คนตรวจพบไวรัสชนิดนี้ในสารคัดหลั่งทางตาค่ะ และล่าสุดได้มีการตีพิมพ์ใน New England Journal วารสารทางการแพทย์พบว่าในผู้ป่วย covid19 หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ราย มี เก้า รายที่มีอาการตาแดงค่ะ จากผลงานวิจัยนี้หมอในฐานะจักษุแพทย์จะมาขอเน้นย้ำว่าหากใครมีอาการตาแดงร่วมกับมีประวัติเสี่ยงสัมผัสกับผู้ป่วยติดเชื้อโคโรนาไวรัส หรือมีอาการทางระบบทางเดินหายใจข้างต้น หมออยากจะให้มาพบแพทย์เพื่อประเมินความเสี่ยงและเข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไปค่ะ เนื่องจากโรคนี้เป็นโรคอุบัติการณ์ที่เกิดขึ้นใหม่ ผลงานวิจัยต่างๆ ก็จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆ ถ้าหมอมีความรู้ใหม่ๆ ก็จะมาคอยอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ